ลำดับที่ 40 ตั้งใจรักษาศีลห้าเป็นปกติ แต่การฝึกปฏิบัติภาวนายังอยู่ในระดับเริ่มต้น เพราะเมื่อก่อนกำหนดพองยุบบ้าง พุทโธบ้าง พร้อมลมหายใจเข้าออก ทำให้รู้สึกหายใจติดขัด ไม่สบาย กายใจ จึงรู้ว่าเป็นการเพ่ง ตอนนี้จึงถอยจิตออกมาดูร่างกาย ให้เห็นว่ากำลังนั่งกำลังหายใจแทน ก็รู้สึกสบายใจขึ้น แล้วเอาจิตไปเกาะกับคำบริกรรมแทน เวลาเดินก็จะดูตัวเองว่าเดินอยู่ให้รู้ว่าก้าวซ้ายหรือขวา ตามองตรงนู้นตรงนี้ก็ให้รู้ว่ามอง ไม่ทราบว่าที่ทำอยู่นี้มาถูกทางหรือไม่ และต้องปฏิบัติอย่างไรต่อคะ
จับหลักให้มันถูกกรรมฐานหนึ่งอย่าง จิตเพ่งให้รู้จิตเผลอให้รู้ ไม่ใช่ไปมองแล้วไปดูว่ามองอะไรไม่ใช่ นั่นไม่ใช่จิต กรรมฐานและลงที่จิต เดินแล้วก็ทำให้สบายที่สุดด้วยใจธรรมดา ต้องใจธรรมดาคือใจผ่อนคลายปกตินั่นแหละไม่ใช่ควบคุมบังคับ แล้วก็เคลื่อนไหวแล้วก็รู้สึกเอา นั้นที่ หลวงพ่อแนะนำว่าเคลื่อนไหวหยุดนิ่งอ่ะเพราะว่ามันอารมณ์ของอารมณ์ที่มันจะเน้นให้สติและสัมปชัญญะมันเด่นขึ้นมา มันทำให้ความรู้สึกตัวเกิดง่าย ภาวะเคลื่อนไหวหยุดนิ่งเนี่ย มันอันอื่นก็ได้นะ อะไรนะตึงไหวร้อนเย็นอะไรแต่มันดูยากอ่ะเคลื่อนไหวหยุดนิ่งดูง่ายกว่า เคลื่อนไหวหยุดนิ่งรู้สึกเคลื่อนไหวหยุดนิ่งรู้สึก
แล้วอย่างตอนที่นั่งสมาธิแล้วพอเลิกกำหนดลมหายใจเข้าออกเพราะมันหนักมันแน่นหายใจไม่ออกเนี่ยพอ
ก็เพราะไปกำหนดไง
ค่ะ
กำหนดก็ไปกดกดเสร็จก็ไปขวางการหายใจธรรมดาไปบล็อกมันไว้
ค่ะ
บล็อกมันก็อึดอัด
พอเลิ
ปล่อยทำงานเองเลย
กกำหนดแล้วเรามาดูกาย แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยไม่รู้ว่าจะเอาจิตวางที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูขบวนการหายใจ ซึ่งมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะก็เห็นพอเอาจิตออกมาแล้วก็ดูกายแล้วก็เห็นกระบวนการหายใจทีเนี้ยมันเหมือนว่าพอมันเห็นเราก็รู้ พอรู้เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ก็รู้ก็นั่นคืออารมณ์นั่นคือวิตกวิจารณ์ไง
ค่ะ
การหายใจร่างกายที่หายใจนั่นคืออารมณ์ของกรรมฐาน ก็พอดูเป็นผู้ดูจริงๆก็นั่นไงคืออานาปานสติไง ในการหายใจมันก็ไม่ทำงานเองนะมันยาวปะมันยาวก็รู้มันสั้นก็รู้ร่างกายมันหายใจไม่ใช่ดูลมหายใจ ร่างกายที่หายใจบางทีก็หายใจยาวบางทีก็หายใจสั้นก็มีหน้าที่รู้ไง
ใช่
แต่ไม่ใช่เพ่งมัน
ค่ะ
รู้คือรู้ภาพรวม
ค่ะ
อันนี้ถอยมาก็แค่รู้ พอรู้สักพักถ้าคนติดเพ่งสักพักมันก็จะไหลเข้าไปแช่ ให้รู้ว่ามันเพ่ง รู้เพ่งแล้วเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
พอรู้แบบให้รู้ว่าเพ่งแล้วก็เริ่มต้นกลับมา จุดตั้งต้นใหม่ว่าแค่รู้ ถ้าเห็นเพ่งก็รู้เลยว่าก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เพ่ง เราแค่หัดรู้งั้นเริ่มต้นต้องเริ่มต้นให้ถูกซะก่อนแล้วพอหลุดไปจากนี่มันก็คือ อะไรการปรุงแต่งที่เยอะเกินไป นึกออกไหมล่ะ ลองหายใจดิ ลองดูมันหายใจร่างกายหายใจ อันนั้นน้อมจิตเข้าไป หลับตาปุ๊บเคิมเลยเห็นไหมความเคยชินเก่า เพราะอะไรเพราะมันเคยทำพองยุบมันก็จะน้อมลงมาให้มันไหลมาอยู่ที่ท้อง แล้วนี่ก็ไหลนะแต่นี่เพ่งแข็งๆอันนี้ก็ปล่อยให้แบบนุ่มนวลลงไปไหลเข้าไปแช่โมหะแทรก จมลงไปแช่อยู่ข้างใน อย่างนุ่มนวล คนหนึ่งก็แข็งปกเลย ปล่อยมันทำงานเป็นผู้รู้ อันก่อนที่จะเป็นผู้รู้ได้เนี่ยมันต้องทำความเข้าใจก่อนว่าร่างกายหายใจเองอยู่แล้ว เราไม่ต้องยุ่งกับมัน การหายใจเป็นเรื่อง ธรรมชาติที่มันทำงานเอง เราไม่ต้องสั่งมันนะ ถ้าสั่งมันหายใจนะเราลืมสั่งก็ต้องหยุดดิ ก็ต้องตายไปแล้วป่านนี้เพราะเราไม่ได้สั่งตลอดเวลา มันทำงานเอง แค่ดูว่ามันทำงานเองซึ่งมันทำอยู่แล้วต้องบอกนะมันทำอยู่แล้วสอนมัน ขอแค่ดูพอ แค่รู้สึก วิธีดูที่ถูกก็คือแค่รู้สึก พอบอกแค่รู้สึกเนี่ยมันฝึกดูแล้ว ถ้าบอกว่าดูเนี่ยมันจะเพ่ง มันไม่ยอมดูจริงมันจะไปเพ่ง บอกแค่รู้สึก มันก็จะเหลือความจงใจเล็กน้อยมันก็จะพอดีเป็นคนดูมันจะห่างๆออก มันจะรู้ห่างๆออกไปเหมือนดูร่างกายคนอื่นซึ่งมันหายใจอยู่แล้วต้องเติมคำว่าอยู่แล้วลงไปด้วยนะ เอาทำ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องละชัดหรอก อยู่แล้วมันทำไงก็เรื่องของมัน เหมือนดูร่างกายคนอื่นหายใจอ่ะ จะบอกเขาว่าเธอหายใจให้แรงหน่อยได้ไหมฉันเห็นเธอไม่ชัด หรือเธอเบาหน่อยฉันอยากให้เธอหายใจเบากว่านี้ทำได้ป่ะเขาบอกมันยุ่งอะไรกับร่างกายฉันถือว่า ก็แบบนั้นน่ะ